80% นะครับอยู่ที่อาหารนะครับจะผอมไม่ผอมเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กๆออกกำลังกายเต็มที่แล้วคุณครูรู้นะครับเพราะว่าคุณครูเจอตลอด เห็นสภาพตลอด แต่ละมื้อแต่ละ day เป็นยังไง นะครับเพราะฉะนั้นอาหารก็สำคัญทานน้อยแรงก็ไม่มี ทานเยอะมากไปน้ำหนักก็ไม่ลงเพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ที่ ปริมาณอาหารของเราแล้วล่ะว่าเรากินของมีประโยชน์หรือเปล่ากินอะไรแต่ละวันครูจะรู้ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องถ่ายรูปส่งมาให้ครูดูแล้วก็เลือกกินนิดนึง นะครับหักห้ามใจไว้พวกของหวาน ของทอด ของมันน้ำตาลต่างๆนะครับไม่จำเป็นกินน้อยๆกินแต่สิ่งที่จำเป็นก่อน กินอาหารหลักให้ดีก่อน นะครับค่อยกินอาหารเสริม นะครับเป็นยังไงบรรยากาศสภาพรอดไหมเดี๋ยวมาดูกัน นะครับวันนี้ผมจะให้นักเรียน plank นะครับขาสูงมือต่ำ ทั้งใช้แบบ full plank และก็ elbow plank ข้อศอก นะครับท่าละแค่30วิเอง รอดไม่รอดเดี๋ยวลองดูสินักเรียนเป็นยังไงนะครับท่าหนึ่ง30วิอีกท่าหนึ่ง30วิรวมกัน1รอบเนี่ยจะเล่น1นาทีเล่นทั้งหมด3รอบ นะครับภารกิจไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยากดูนักเรียนเป็นยังไงรอดไหม นะครับเซตที่1เป็นยังไงครับตัวตรงๆขนานการมองไปข้างหน้าไม่ก้มหน้านี่ก้มหน้าตลอด นะครับแล้วก็แอบเอาก้นลงด้วยก้นต้องโด่งนิดนึงเกร็งหน้าท้องขมิบก้น นะครับยกสะโพกขึ้นหน่อย นะครับหายใจเข้าออกยาวๆนะครับฝึกแขน ไหล่แกนกลางลำตัว นะครับเขาเรียกว่า total body เลย นะครับท่านี้ถ้าทำได้เยอะทำได้ดีแสดงว่าเริ่มฟิตขึ้นแล้ว นะครับมาแรกๆทำไม่ค่อยได้เห็นไหมได้40วินะครับถือว่าใช้ได้เลย ไม่ธรรมดาถ้าจะให้คะแนนสำหรับมือใหม่ที่เจอกันไม่กี่เดือนถือว่าตั้งใจแล้วก็เก่งมากๆนะครับจริงๆตอนนี้ก็ไม่ค่อยอ้วนมากแต่ไม่ค่อยกระชับเพราะฉะนั้นอาหารก็สำคัญนะครับเลือกทานดีๆสัดส่วนโปรตีนก็ต้องสูงนิดนึงนะครับในอาหาร1จานเนี่ยโปรตีนก็ต้องเยอะหน่อย 50% ต้องเป็นโปรตีน นะครับ 30% เป็นคาร์โบไฮเดรต อีก 20% นะครับเป็นพวกผักวิตามินนะครับลองดูนะครับลองกะดูจริงๆอาหารส่วนมากไม่ค่อยมีใครคำนวณ นะครับกินก็ที่อยากกินกะเอาปริมาณที่เราโอเคนะครับก่อนจะกินอาหารก็พยายามกินน้ำเยอะๆก่อน นะครับลองฝึกดูนะครับร่างกายของเราแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับแต่ความแข็งแรงเนี่ย สามารถฝึกให้แข็งแรงตามๆกันได้นะครับดูรอบนี้เป็นยังไงใช้ข้อศอก แล้วเป็นยังไงได้ประมาณ25วินาที ก็ยังสู้อยู่เหมือนกันนะครับเกือบจะ30ไม่30เหมือนกันเห็นไหม ลองฝึกดูก่อนนะครับบางทีเวลาเล่นออกกำลังกายแล้วเนี่ยแขนจะหมดแรง นะครับเพราะว่าไม่ใช่ท่าแรกนี่คือท่าสุดท้าย ผ่านไปแล้ว50นาทีนะครับถึงผมจะเริ่มถ่ายคลิปให้ดู นะครับเวลาเอาขาวางข้างบนเนี่ยมันเป็นเบาะเก้าอี้ซิทอัพไงมันก็เลยเลื่อนผมก็เลยต้องมายืนพิงให้นิดนึง ไม่อย่างนั้นจะค่อนข้าง control ยากนะครับการใช้ข้อศอกนักเรียนถามว่าศอกกับมืออันไหนยากกว่ากันจริงๆมีความยากความง่ายไม่เหมือนกัน นะครับ ข้อศอกมันก็จะง่ายกว่านะครับ เพราะว่า มันนิ่งอ่ะข้อศอกกับข้อมือมันยาวคานมันยาวมันค่อนข้างมั่นคง แต่มันต่ำก็จะรู้สึกหนักกว่านิดนึง เพราะฉะนั้น ถ้าเราเป็นคนแข็งแรงอ่ะแล้วก็แกนกลางแข็งแรงเราก็จะรู้สึกว่ามันง่าย แต่ถ้าเราข้อมือไม่แข็งแรง เล่นมือเราก็รู้สึกว่ามันยาก อยู่ที่คน เป็นไงครับสภาพ นะครับ โอ้โห หมดแรงเลยไหมฮะ ก็ครูก็ชอบถ่ายตอนนักเรียนหมดแรงนี่แหละนะครับ ได้ประมาณ 35 วินาทีนะครับ รอบนี้เป็นยังไงฮะ โอ้โห เอามุมนี้หน่อยอีกมุมหนึ่ง มุมด้านข้างเป็นยังไง ใช้มืออาจจะทำได้ดีกว่าไหมครับ ลองดูนะ ใครลองดูนะ นักเรียนออนไลน์ก็ทำหลายคนนะ เอามือวางกับพื้นนะครับ ปูเสื่อโยคะ แล้วก็เอาขาวางไว้บนเตียง นะครับ จะพาดไปทั้งขาก็ได้ลองทำนิ่งๆดู นะครับ ถ้าทำได้2นาทีแสดงว่าแข็งแรงมากนะ ปกตินักเรียนส่วนมากเนี่ยจะได้ประมาณ2นาที นะครับ อันนี้2คนได้ประมาณ1นาที แล้วก็ครบบ้างไม่ครบบ้างถือว่า เริ่มแข็งแรงละ เป็นการเริ่มต้นที่ดี นะครับ การหายใจก็สำคัญนะครับ หายใจปกติเลย เข้าออกยาวๆ ไม่ต้องกั้นหายใจนะครับ 35 วินาทีผ่านไปเป็นยังไง เรียบร้อยนะครับ 38 วินาทีรอบนี้ นะครับ มันจะไม่แข็งแรงได้ยังไงอะ เล่นทั้งมือทั้งศอกนะครับ 1 รอบ 1 นาที 3 รอบ นะครับ 6 ท่าเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ง่ายนะ ถือว่าต้องให้กำลังใจน้องๆดูน้องไปต่อเห็นไหม น้องไม่ยอมแพ้ เอาให้ถึงให้ได้ นะครับ ถือว่า มีวินัยมากๆนะครับ ใช้ข้อศอกก็ไม่ง่ายนะครับ จริงๆการตั้งเป้าหมายค่อนข้างสำคัญ นะครับ ถ้าเรารู้เป้าหมายแล้วเราว่าจะปรับตัวเท่าไหน เดี๋ยวจะลดน้ำหนักกี่กิโล นะครับ แล้วเราก็ทำตามโปรแกรมไป เล่นเสร็จก็ cardio ต่อ กลับไปบ้านก็ทำอาหารเตรียมไว้ มันก็จะไม่หลุด นะครับ เราจะรู้ว่าเราจะต้องกินอะไร แต่ถ้าเราไม่เตรียมอะไรเนี่ย เราก็จะคิดแหละว่าวันนี้เรากินอะไรดีนะ คิดไม่ออกเลย เอ้ย แย่จังไม่รู้จะกินอะไร เราต้อง ล็อกเมนูเลยจะง่ายๆ เช้าๆผมก็จะกินไข่ เห็นไหม กลางวันผมก็จะกินอะไร ผมก็จะหากินโปรตีนเติมไป ข้าวมันไก่ดีไหม กินอะไร ผมก็จะหาแบบปลาข้าวมันไก่หรือว่า ร้านที่อยู่ใกล้ๆง่ายๆนะครับ ส่วนมากจะไม่ค่อยได้ทำ ตอนเย็นผมจะกินอะไรกินสุกี้ หาเมนูที่เรามีอยู่ในใจเราก็จะเตรียมไว้เลย นะครับ หรือว่าเราอยากกินพวกส้มตำ หรือว่าหมูย่างไก่ย่าง เราก็พยายามเลือกร้านที่สามารถคุยได้ ให้เขาเลือกส่วนที่ไม่มันได้ไหม นะครับ ลดปริมาณน้ำตาลลงจากส้มตำได้ไหม เราก็ลองคุยดูนะครับ ทุกอย่างสามารถต่อรองเจรจาได้ นะครับ เราสามารถ บอกแม่ค้าได้ว่าไม่ใส่น้ำมันได้ไหม นะครับทำอาหารกะเพราง่ายๆ เลือกหมูชิ้นดีๆหน่อย ไม่ใช่หมูสับมันเยอะ นะครับ เป็นยังไงรอบนี้ ใช้มือนะครับ ได้ประมาณ 38 วินาที ก็ถือว่าเก่งจริงๆ มีหลายท่าที่ฝึกกว่านี้นะ นะครับ สภาพก็ค่อนข้างแข็งแรงนะ ผมเล่นตั้งแต่แขนไหล่นะครับ หน้าแขนหลังแขนนะครับ แล้วก็จบด้วยท้องนะครับ เริ่มตั้งแต่บ่าย3ถึง4โมงเย็น แล้วน้องๆก็ไป cardio ต่อนะครับ อีก 30-45 นาทีก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่พี่น้องที่ตั้งใจและมีวินัยมากๆนะครับ ลองดูนะครับคุมอาหารแล้วก็ออกกำลังกายสม่ำเสมอ เริ่มต้นทำเท่าที่ได้ก่อน